เป็นอีกบ่ายวันหนึ่งที่เงียบสงบในมหาวิทยาลัยแอลาบามา เหล่าอาจารย์มารวมตัวกันในห้องประชุม ดื่มกาแฟพูดคุยกันเรื่องของในแผนก และอยู่ดีๆ เสียงปืนก็ดังขึ้น ภายในไม่กี่วินาทีอาจารย์3คนถูกยิงเสียชีวิตคาที่ นอกจากนั้นยังมีอาจารย์อีก1คนและพนักงานผู้ช่วยอีก2คนถูกยิงได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือหนึ่งในพวกเขาเอง แต่ก่อนจะเริ่มต้นเรื่องนี้วันนี้มีอะไรมานำเสนอค่ะ ถ้าหากว่าคุณกำลังเบื่อโฆษณาที่ต้องคอยกดข้าม วันนี้มีโปรโมชั่น YouTube Premium มานำเสนอ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆแค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน และมีแอดมินคอยให้บริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติมติดต่อไปได้ที่ @doggypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Dark Paradise ด้วยนะคะ เหตุการณ์ยิงในมหาวิทยาลัยแอลาบามาเกิดขึ้นในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2010 ผู้ก่อเหตุคือดร.Amy Bishop อายุ 44 ปี เธอเป็นอาจารย์ผู้สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกจากฮาร์วาร์ด ดร. Amy Bishop เป็นคนเก่งตั้งแต่เด็ก เธอมีพรสวรรค์ด้านวิทยาศาสตร์ ในตอนนั้นเธอทำงานเป็นศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาของมหาวิทยาลัยแอลาบามาสำหรับบทบาทในครอบครัวเธอยังเป็นคุณแม่ของลูก 4 คน สามีของเธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ โดยรวมแล้วดร.เอมี่มีทั้งอาชีพที่ดีและมีครอบครัวที่ดี แต่เบื้องหลังชีวิตที่สมบูรณ์แบบของเธอก็คือสภาพจิตใจที่ไม่ปกติ และเธอเพิ่งจะเปิดฉากยิงเพื่อนร่วมงานของเธอในมหาวิทยาลัย ในบ่ายวันนั้นระหว่างการประชุมของแผนกชีววิทยา ดร.เอมี่คว้าปืนพกออกมาจากกระเป๋าและกราดยิงออกไปโดยที่ไม่พูดอะไรสักคำ เธอเริ่มต้นยิงหัวหน้าแผนกก่อน จากนั้นก็ยิงไปที่บรรดาอาจารย์และผู้ช่วยที่นั่งติดกัน คนที่รอดชีวิตต่างหลบไปอยู่ใต้โต๊ะเพื่อหาที่กำบัง จนกระทั่งในช่วงจังหวะหนึ่งที่เธอหยุดยิง ศาสตราจารย์เดบรา มอริอาตี้ได้วิ่งเข้าไปหยุดเธอ จากนั้นก็มีนักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาช่วย เกิดการยื้อแย่งปืนกัน ดร.เอมี่พยายามยิงศาสตราจารย์เดบราแต่ว่าปืนมีปัญหา เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากอาคาร ในการประชุมวันนั้นมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 12 คน โชคอย่างดีที่มีนักศึกษาเพียงไม่กี่คนอยู่ในอาคาร และไม่มีนักศึกษาคนไหนได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าในห้องประชุมมีผู้เสียชีวิต 3 คนและบาดเจ็บอีก 3 คน ดร. Amy Bishop ถูกจับได้ที่ด้านนอกอาคาร เมื่อตำรวจถามเธอเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้น เธอก็พูดทันทีว่าเธอไม่รู้เรื่องอะไร พวกเขายังไม่ตาย พวกเขายังมีชีวิตอยู่ และปฏิเสธทุกอย่าง ในวันที่เกิดเหตุนั้น ดร.เอมี่มีสอนวิชากายวิภาคศาสตร์ในช่วงเช้า และตามคำบอกเล่าของนักศึกษา ดร.เอมี่ก็ดูปกติดีระหว่างการสอน จนถึงเวลาประชุมในช่วงบ่ายก่อนที่จะเกิดการยิง อาจารย์คนอื่นๆทุกคนก็ยังบอกว่าเธอก็ดูปกติดี ดร.เอมี่เข้ามานั่งเงียบๆในห้องประชุม เธอไม่พูดอะไรเลยจนกระทั่งผ่านไปเกือบ 40 นาที อยู่ดีๆเธอก็ชักปืนพกขึ้นมาลุกขึ้นยืนแล้วเริ่มยิงผู้คน ผู้รอดชีวิตบอกว่านี่ไม่ใช่การสุ่มยิง แต่เป็นการยิงอย่างมีเป้าหมาย เธอเล็งปืนไปที่อาจารย์แต่ละคนโดยเริ่มจากคนที่อยู่ใกล้เธอที่สุดก็คือหัวหน้าแผนก ศาสตราจารย์เดบรา มอริอาตี้คนที่กล้าเข้ามาหยุดเธอก็เกือบจะโดนยิง ดร.เดบราให้การในภายหลังว่าดร.เอมี่ยิงใส่เธอแล้ว แต่มันมีแค่เสียงคลิกเบาๆ คาดว่ากระสุนอาจจะหมดหรือว่าปืนอาจจะติดขัดทำให้เธอรอดชีวิตมาได้ตำรวจหาปืนพกขนาด 9 มม.เจอถูกทิ้งอยู่ในห้องน้ำชั้น 2 ของอาคาร และยืนยันได้ว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุ แต่ดร.เอมี่ บิชอปไม่มีใบอนุญาตในการพกปืน หลังจากถูกควบคุมตัวเธอให้การไม่รู้เรื่องและยังคงปฏิเสธ ตำรวจจึงต้องไปสอบปากคำสามีของเธอและเพื่อนร่วมงานของเธอ เจมส์แอนเดอร์สันสามีของเธอบอกว่าเขาไม่ทราบที่มาของปืนกระบอกนั้น แต่ยอมรับว่าเขาเคยพาเธอไปฝึกยิงที่สนามยิงปืน ครั้งล่าสุดที่ไปคือสัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุ ส่วนเพื่อนร่วมงานของเธออาจารย์คนอื่นๆ ต่างอธิบายถึงนิสัยของดร.เอมี่ว่า เธอเป็นคนเก่งที่เข้าสังคมไม่เก่ง เธอมักจะแข็งกระด้างกับคนอื่น และเพื่อนร่วมงานหลายคนก็ยังรู้สึกกังวลกับพฤติกรรมของเธอ เพราะว่าดร.เอมี่มักจะมีแนวคิดที่แปลกประหลาด หลายคนเคยบอกว่าเธอบ้าและไม่ได้อยู่ในความเป็นจริง ระหว่างการสอบปากคำอาจารย์บางคนยังกังวลว่าดร.เอมี่อาจจะคิดทำอะไรที่มากกว่านั้น ก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานวิจัยเกี่ยวกับไวรัสเริม ซึ่งดร.เอมี่สนใจด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพมาโดยตลอด อาจารย์บางคนจึงเริ่มกังวลว่าดร.เอมี่ บิชอปอาจจะมีแผนการก่อเหตุในอาคารที่มากกว่าการยิง ความกังวลเรื่องนี้มีที่มาอยู่ นอกจากดร.เอมี่จะเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัย เธอยังเป็นนักเขียนด้วย เธอเขียนนวนิยายแนววิทยาศาสตร์ไซไฟที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์ออกมา 3 เล่ม และเคยแบ่งปันให้คนอื่นได้อ่าน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการระบาดของไวรัสตัวหนึ่งที่แพร่ระบาดไปทั่วโลก ซึ่งไวรัสตัวนี้มีผลทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์แท้งบุตร หนึ่งในนั้นมีตัวละครหลักเป็นนักวิทยาศาสตร์หญิงที่ทำงานต่อสู้กับไวรัสตัวนั้น นิยายของเธอค่อนข้างแปลกแหวกแนว บวกกับนิสัยส่วนตัวที่แปลกเช่นกัน ทำให้หลายคนกังวลเกี่ยวกับไอเดียด้านไวรัสของเธอ แต่สิ่งที่น่าจะเป็นแรงจูงใจของการยิงจริงๆ น่าจะมาจากการที่เธอกำลังจะตกงาน การยิงเกิดขึ้นในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ซึ่งเธอกำลังจะหมดสัญญาจ้างในเดือนมีนาคม และทางมหาวิทยาลัยยังปฏิเสธการบรรจุเธอเข้าเป็นพนักงานประจำ อีกทั้งจะไม่มีการต่อสัญญาจ้างชั่วคราวหลังจากนี้ ทำให้ดร.เอมี่จะสอนที่นี่เป็นเทอมสุดท้าย เหตุผลส่วนหนึ่งก็มาจากการร้องเรียนจากทั้งอาจารย์ด้วยกันและบรรดานักศึกษาที่เธอสอน หลายคนร้องเรียนมาว่าดร.เอมี่ไม่มีประสิทธิภาพในการสอน และยังมีวิธีการสอนที่แปลกประหลาด จนทำให้นักศึกษาบางคนรู้สึกไม่สบายใจ มีการลงนามในคำร้องโดยนักศึกษาหลายสิบคนส่งไปยังหัวหน้าภาควิชา หลังจากเธอทราบว่าตัวเองจะไม่ได้ต่อสัญญาและไม่ได้เข้าบรรจุ ดร.เอมี่ก็ยื่นอุทธรณ์ไปที่ฝ่ายบริหารของมหาวิทยาลัย โดยให้เหตุผลว่ามีการเลือกปฏิบัติทางเพศ และเธอยังรู้มาว่ามีอาจารย์บางคนดูหมิ่นเธอ ด่าเธอลับหลังว่าเธอบ้า แต่สุดท้ายมหาวิทยาลัยก็ยังดำเนินการตามเดิม ที่น่าสังเกตคือในการประชุมวันนั้นมีอาจารย์หลายคนที่เป็นสมาชิกของคณะกรรมการพิจารณาอายุงานของเธอ หรือก็คือพวกเขาบางคนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เธอตกงาน เพียงแต่ว่าเนื้อหาการประชุมในวันนั้นเป็นการประชุมตามปกติที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องส่วนตัวของเธอเลย ในประเด็นนี้สามีของเธอก็ยอมรับว่าดร.เอมี่รู้สึกวิตกกังวลที่เธอกำลังจะต้องสูญเสียตำแหน่งงานในมหาวิทยาลัยไป ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เธอเชื่อมาตลอดว่าเธอมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะได้บรรจุ และนี่อาจเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เธอก่อเหตุขึ้นมา เพราะเธอคิดว่าถูกเพื่อนร่วมงานที่อาวุโสกว่ากลั่นแกล้ง แต่ว่าจากลักษณะของเหตุการณ์มันก็ยังฟังดูแปลกอยู่ดี ที่การถูกเลิกจ้างจะทำให้เธอลุกขึ้นมายิงคน มันมีความขัดแย้งตรงที่เธอเป็นอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัย เธอจบด็อกเตอร์และยังมีโอกาสด้านอื่นรอเธออยู่มากมาย แต่ทำไมดร.เอมี่ยึดติดกับงานที่นี่และไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ เรื่องนี้ทำให้ตำรวจต้องไปขุดอดีตของเธอทั้งหมดขึ้นมาประเมินใหม่ ว่าจริงๆแล้วดร.เอมี่บิชอปคนนี้เป็นคนยังไงกันแน่ และระหว่างการสืบค้นพวกเขาก็ได้พบกับเรื่องราวที่น่าขนลุก ปรากฏว่าดร.เอมี่มีอดีตที่มืดมนกว่าที่คิด ย้อนไปตอนที่เธออายุ 21 ปี เธอเคยยิงเซธบิชอปน้องชายวัย 18 ปีของเธอ เขาเสียชีวิตคาที่ในวันที่ 6 ธันวาคม ปี 1986 เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านของพวกเขาเอง ซึ่งเธออ้างว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ในวันนั้นเอมี่ไปหยิบปืนลูกซองในห้องของพ่อแม่ เพราะเธอแค่อยากลองฝึกใช้ปืน เธอลองบรรจุกระสุน แต่เธอไม่สามารถนำกระสุนออกมาได้ เธอจึงถือปืนเดินเข้าไปหาน้องชายที่ห้องครัวเพื่อขอให้น้องชายช่วย แต่ในขณะนั้นปืนก็ดันลั่นขึ้นมา เอมี่บิชอปจึงถือปืนวิ่งหนีออกจากบ้านด้วยความตกใจ ในขณะที่กำลังหลบหนี เอมี่ยังใช้ปืนขู่คนข้างนอกเพื่อขโมยรถ แต่ไม่นานเธอก็ถูกตำรวจจับได้ในที่สุด เอมี่บอกตำรวจว่าเธอคิดว่ากระสุนยิงไปโดนเฟอร์นิเจอร์ในห้องครัว เธอไม่รู้จริงๆว่าน้องชายของเธอจะถูกลุกหลง และเหตุผลที่เธอหนีออกมาในทันทีก็เพราะความตกใจ น้องชายของเธอเสียชีวิตด้วยกระสุนที่หน้าอก ส่วนเอมี่ถูกจับแต่ไม่ถูกตั้งข้อหา เพราะว่าพ่อแม่ของเธอช่วยยืนยันว่าการยิงนั้นเป็นอุบัติเหตุ ประวัติของเธอที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ถูกปิดผนึกนับแต่นั้นมา และบันทึกรายละเอียดบางส่วนก็หายไปอย่างลึกลับ ผ่านไป 24 ปี เหตุการณ์ยิงปืนที่มหาวิทยาลัยทำให้แฟ้มคดีนี้ถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้ง มีการกู้คืนบันทึกที่สูญหายไปได้ และพบว่าคำให้การของพยานบางคนขัดแย้งกับคำบอกเล่าของเอมี่ อัยการจึงตั้งข้อหาเธอในอาชญากรรมที่เกิดขึ้นเมื่อ 24 ปีก่อน แต่ในส่วนของข้อหาพกพาอาวุธอันตรายและครอบครองปืนอย่างผิดกฎหมาย ได้หมดอายุความไปแล้ว เหลือเพียงข้อหาเดียวที่สามารถฟ้องได้คือฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา แต่ว่ามันก็ยังมีอะไรที่มากกว่านั้น ยิ่งขุดลงไปก็ยิ่งเจอ รูปแบบความรุนแรงของเธอเริ่มปรากฏขึ้น ในปี 1993 Amy Bishop และเจมส์เอนเดอร์สันสามีของเธอ ทั้งคู่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับการส่งพัสดุระเบิดไปขู่เพื่อนร่วมงาน คนที่ได้รับพัสดุคือพอลโรเซนเบิร์ก ศาสตราจารย์จากโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ด และยังเป็นแพทย์ที่โรงพยาบาลเด็กบอสตัน เขาเป็นผู้ดูแลห้องแลบของโรงพยาบาล ซึ่งในตอนนั้นเอมี่ทำงานวิจัยอยู่ ในวันหนึ่งเขาได้รับพัสดุที่น่าสงสัยหนึ่งกล่อง เมื่อเปิดออกมาด้านในคือระเบิดไปป์บอม2ลูก ซึ่งโชคดีที่ระเบิดไม่ทำงาน Amy Bishop และสามีตกเป็นผู้ต้องสงสัยทันที เนื่องจากเธอเพิ่งจะมีปากเสียงกับพอลโรเซนเบิร์กเรื่องของห้องแลบ และพอลยังส่งผลการประเมินการทำงานของเธอไว้ว่าเธอไม่สามารถทำงานได้ตามมาตรฐาน สุดท้ายนี่เป็นผลทำให้เธอต้องลาออกจากงานที่โรงพยาบาล ส่วนพอลก็ได้รับระเบิดหลังจากนั้นไม่นาน แต่ว่าคดีนี้ปิดไปโดยที่ไม่มีการฟ้องร้องเนื่องจากขาดหลักฐาน เรื่องราวในอดีตของดร.เอมี่ยังไม่จบ ในปี 2002 ดร.Amy Bishop เคยถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกาย เหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ดร.เอมี่พาลูกๆมาทานอาหาร แล้วเธอก็ไปทะเลาะกับแม่เด็กอีกคนเพื่อแย่งชิงเก้าอี้เสริมสำหรับเด็กตัวสุดท้ายของร้าน เมื่อผู้หญิงคนนั้นไม่ยอมสละเก้าอี้ให้ เธอก็ระเบิดอารมณ์ เธอชกไปที่หน้าผู้หญิงคนนั้นพร้อมกับตะโกนว่าฉันคือดร.Amy Bishop หลังถูกจับเธอยอมรับสารภาพ เธอไปขึ้นศาลและคดีก็จบลงด้วยการลงอาญาคุมประพฤติ เรื่องราวเหล่านี้ทำให้เห็นว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมา ดร.เอมี่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความรุนแรงมากมาย อย่างน้อยก็มากกว่าคนปกติทั่วไป ความอันตรายของเธออาจจะถูกบดบังไว้ด้วยเปลือกนอกของหน้าที่การงานและความสำเร็จ ดร.เอมี่เป็นศาสตราจารย์ได้รับปริญญาเอกจากฮาร์วาร์ดและยังเป็นคุณแม่ของลูก4คน แต่เบื้องหลังในจิตใจของเธอเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว ความโกรธและความหวาดระแวง ดร.เอมี่รู้ตัวดีว่าเธอฉลาด และเธอยังคิดว่าตัวเองมีความพิเศษเหนือคนอื่นๆ เพื่อนร่วมงานในมหาวิทยาลัยต่างบอกว่าเธอเป็นคนที่หยิ่งยโส เธอไม่รับฟังคำวิจารณ์และมักจะยกยอตัวเองจนเกินจริง อย่างเช่นครั้งหนึ่งดร.เอมี่เคยพูดว่าเธอเชื่อว่าตัวเองจะได้รับรางวัลโนเบล ในทางจิตวิทยาพฤติกรรมของเธอบ่งบอกถึงความหลงตัวเอง บุคคลที่มีลักษณะหลงตัวเองมักจะพึ่งพาความสำเร็จภายนอก พึ่งพาภาพลักษณ์ภายนอก เพื่อสนับสนุนตัวตนข้างในที่เปราะบาง คนแบบนี้จะไม่สามารถรับฟังคำวิจารณ์ได้ และไม่สามารถยอมรับการปฏิเสธ สำหรับดร.เอมี่ เธอเชื่อว่าตัวเองต้องประสบความสำเร็จในด้านวิชาการ เธอคิดว่าตัวเองสมควรได้รับการยกย่อง แต่กลับกันเมื่อวันหนึ่งเธอถูกปฏิเสธการรับเข้าเป็นพนักงานประจำ แถมยังถูกบอกเลิกสัญญาจ้าง มันไม่ใช่แค่ความล้มเหลวในอาชีพ แต่มันยังเหมือนการถูกทรยศในตัวตนที่เธอมองตัวเอง สิ่งนี้ในทางจิตวิทยาเรียกว่าอาการบาดเจ็บจากความหลงตัวเอง ผู้ที่มีอาการหลงตัวเองอาจมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรงหรือเครียดแค้น เมื่อภาพลักษณ์ที่คาดหวังของพวกเขาถูกท้าทาย นอกจากนี้เธอยังมีอาการของความผิดปกติทางบุคลิกภาพ ประเภทหวาดระแวง ลักษณะเด่นชัดก็คือความไม่ไว้วางใจใคร ชอบเคลือบแคลงสงสัยคนอื่น และมักจะคิดว่าคนอื่นรอบตัวล้วนเป็นปรปักษ์ โลกของคนเหล่านี้เป็นโลกของความหวาดระแวง คิดว่าคนอื่นจะเป็นศัตรู หลังจากที่ดร.เอมี่ บิชอปถูกบอกเลิกสัญญา เธอก็ไปร้องเรียนคนในแผนกว่าสมรู้ร่วมคิดกันกลั่นแกล้งเธอ เลือกปฏิบัติทางเพศและหาว่าเธอบ้า ในพื้นฐานความเชื่อที่ว่าพวกเขาต้องการทำลายอาชีพของเธอ แต่สำหรับดร.เอมี่นี่ไม่ใช่ครั้งแรก สัญญาณเตือนความรุนแรงของเธอมีมาตั้งนานแล้ว เธอมีพฤติกรรมที่มีแนวโน้มจะใช้ความรุนแรงมาตลอด แต่ไม่มีใครพาเธอไปพบจิตแพทย์ ไม่มีใครหยุดเธอไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าสามี จนกระทั่งเธอระเบิดอารมณ์อีกครั้งและทำให้มีผู้เสียชีวิตไปถึง3คน การเปิดเผยอดีตของ Amy Bishop ทำให้เกิดคำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยนั้นสามารถป้องกันได้หรือไม่ นักศึกษาและครอบครัวของเหยื่อต่างอยากรู้ว่าทำไมคนที่มีประวัติความรุนแรงไปเกี่ยวข้องกับคดีความและยังมีเรื่องอื้อฉาวมากขนาดนี้ ถึงยังถูกจ้างงานให้มาสอนหนังสือในมหาวิทยาลัยของรัฐได้ ทำไมมหาวิทยาลัยถึงไม่มีการตรวจสอบคัดกรองอะไรเลย ในท้ายที่สุด ดร. Amy Bishop ถูกตั้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา และข้อหาพยายามฆ่าอีก3คน เธอยอมรับสารภาพทั้งหมดเพราะว่ากลัวโทษประหารชีวิต โทษของเธอคือจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีสิทธิ์ขอทัณฑ์บน ไม่มีการปล่อยตัวก่อนกำหนด ดร. เอมี่ต้องใช้ชีวิตหลังลูกกรงจนวันตาย หลังการพิจารณาคดีเธอถูกพาไปขังในห้องเฝ้าสังเกตการณ์เพื่อป้องกันการฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นกระบวนการมาตรฐานสำหรับนักโทษที่ติดคุกตลอดชีวิตแบบนี้ ในปี 2021 เธอได้ยื่นขอพิจารณาคดีใหม่ โดยอ้างว่าทนายความของเธอในตอนนั้นไม่มีประสิทธิภาพ แต่ศาลปฏิเสธคำขอดังกล่าว และเธอก็ยังอยู่ในเรือนจำ Amy Bishop เป็นคนฉลาด แต่ความฉลาดไม่ได้มาพร้อมกับความดี สิ่งที่น่าสนใจไม่ใช่แค่ทำไมด็อกเตอร์ถึงระเบิดอารมณ์แบบนี้ สิ่งที่สำคัญกว่าคือทำไมสัญญาณเตือนตั้งมากมายถึงถูกมองข้าม จนกระทั่งมาถึงวันที่ทุกอย่างสายเกินไป